ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมว่าไม่ควรพลาดอย่างแรงเพราะว่าที่ดินสวยมาก confirm นะครับว่าสวยมากแล้วก็ที่สำคัญคือที่ดินถมแล้วด้วย ราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kingdom Supatkorn นะครับ เป็นช่องที่รวบรวมที่ดินแปลงสวยๆครับทั่วประเทศไทยไว้ให้กับทุกท่านได้เลือกชม ก็เช่นเคยครับ ผมจะมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งครับที่อยากนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ลองเลือกชมดูสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับปลูกบ้านนะครับที่ที่ถมแล้วผมว่าที่แปลงนี้ไม่ควรพลาดอย่างแรง เพราะว่ารูปแปลงสวยมากบรรยากาศก็ดีนะครับเดี๋ยวหน้าแปลงเป็นยังไงบริบทรอบข้างเป็นยังไง วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านลองเดินเยี่ยมชมดูครับที่ดินแปลงนี้พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับของที่ดินแปลงนี้98 ตารางวา หน้ากว้าง 16 เมตร ลึก 24.5 นะครับมีถนนน้ำไฟเข้าถึงนะครับถนนตรงนี้นะครับเป็นถนนลาดยางกว้างประมาณสัก 6 เมตรนะครับหน้ากว้าง 16 เมตรเนี่ยเริ่มจากไหนเริ่มจากตรงนี้เลย ตรงเสาไฟนี่แหละครับ นี่นะแนวเขตของเรานะครับ หน้ากว้างเริ่มจากตรงนี้นะครับก็จะไปถึง ตรงเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแนวรั้วนะครับคือเขาก็จะทำกำแพงไว้อยู่แล้วนะ ตรงเนี้ย แนวรั้วตรงนี้ นี่คือ 16 เมตรที่ผมพูดถึงนะให้ดูนะครับของเราเนี่ยติดถนนเลยถนนตรงนี้นะครับกว้าง 6 เมตร จากถนนสายหลักคือบางกรวยไซน้อยนะครับเข้ามาถึงตรงหน้าแปลงนะครับประมาณ 250 เมตร เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมลองเดินดูข้างในก่อนดีกว่านะครับว่าข้างในเนี่ยที่ผมบอกว่าถมแล้วเนี่ยถมไว้ประมาณไหนแล้วก็ด้านในเนี่ยคือเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูข้างในก่อนดีกว่านะตรงนี้ด้านใน ในแปลงของเรา ก็ถมไว้แล้วนะครับถมไว้ทั้งแปลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่จะซื้อแล้วก็ปลูกบ้านนะครับอาจจะถมเพิ่มอีกนิดนึงไม่เยอะนะนิดเดียวเองนะครับตรงนี้โล่งเลยนะโล่งเตียนเลยแหละเพราะว่าเพิ่งถางหญ้าออกนะครับ 24.5 นะครับก็จะถึง ประมาณนี้ครับตรงกำแพงแนวเขตจะดูตรงนี้ครับให้ดูฝั่งนู้นก็ได้ ฝั่งนู้นก็จะมีแนวเขตของเขาอยู่เห็นไหมฮะหลักเขตตรงที่ผมยืนนี่แหละครับ 24.5 เมตร นี่ก็คือที่ดินที่ผมอยากนำเสนอนะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่แปลงเล็กๆไม่ได้แพงมากแล้วก็อยู่ไม่ได้ไกลจากถนนสายหลักผมว่าที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ควรพลาดผมให้ดูบริบทรอบข้างก่อนดีกว่านะครับข้างเคียงของเราก็เป็นที่เปล่าเนาะแล้วก็บริเวณแถวนี้นะครับก็จะเป็นชุมชนเนาะฝั่งตรงข้ามของเราก็จะมีหมู่บ้านด้านหน้านะครับก็จะมีที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็เป็นถนนสายหลักบางกรวยไซน้อยนะครับถือว่าเป็นทำเลที่แบบดีมากเลยแหละสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่แปลงเล็กแล้วก็ไม่ได้แพงสำหรับท่านผู้ชมที่จะซื้อเพื่อปลูกสร้างนะครับก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าระบบสาธารณูปโภคนะครับก็คือครบเลยมีน้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วซื้อปุ๊บนะครับสร้างต่อได้เลยที่ดินแปลงนี้นะครับหน้ากว้าง 16 แล้วก็ลึก 24.5 รูปทรงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ตรงซอยมหาดไทย เลี้ยวเข้ามาประมาณ 250 เมตร ก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้ว ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะกับการทำอะไรบ้างหนึ่งนะครับปลูกบ้านผมว่าก็โอเค เพราะว่าข้างในก็จะมีหมู่บ้านอยู่นะครับแล้วก็ซื้อทำอะไรอีกทำโกดังก็ได้นะ ตรงนี้ผมว่าก็ได้นะครับหรือท่านผู้ชมท่านไหนสนใจที่ซื้อแล้วก็สร้างบ้านขายแบบนี้ผมว่าก็ได้นะครับเพราะว่าทำเลมันดีอะครับมันใกล้ถนนใหญ่ทำอะไรได้อีกก็คืออาจจะซื้อเพื่อที่จะเก็งกำไรแบบนี้ก็ได้นะครับซื้อไว้ยังไงก็ไม่ขาดทุนเพราะว่าแถวๆนี้นะครับคือที่ดินเนี่ยมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีแปลงนี้ทำเลดียังไงราคาก็ขึ้นทุกปีสถานที่ใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้นะครับมันใกล้เคียงตรงไหนบ้างอบต.บางบัวทองประมาณ850 เมตรการไฟฟ้านครหลวงนะครับ 1.3 กิโลเมตรใกล้โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทอง11 กิโลนี่คือสถานที่ใกล้เคียงของที่ดินแปลงนี้นะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วเป็นไงบ้างครับชอบไหมรู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าของไหมเอาตรงๆนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมว่าไม่ควรพลาดอย่างแรงเพราะว่าที่ดินสวยมาก confirm นะครับว่าสวยมากแล้วก็ที่สำคัญคือที่ดินถมแล้วด้วยนะครับราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ 2,490,000 บาทถือว่าถูกนะถ้าเกิดว่าเทียบกับทำเลแล้วผมถือว่าถูกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นต่อตารางวาล่ะต่อตารางวาก็คือ 25,408 บาทต่อตารางวาทีนี้นะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะมองว่าแล้วที่ดินแปลงเนี้ยมันมีข้อดีไหมมันมีข้อเสียหรือเปล่านะครับเพื่อเป็นการประกอบตัดสินใจว่าให้คะแนนเท่าไหร่ที่ดินแปลงนี้นะครับเอาตรงนะครับผมยืนอยู่ตรงหน้าแปลงนะตอนนี้นะครับคือข้อดีมีเยอะข้อเสียก็มีนิดนึงข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะครับ1ครับทำเลดี2ครับรูปแปลงสวย3มีระบบสาธารณูปโภคนะครับครบเลย4ครับเป็นที่ดินที่ถมไว้แล้วนะครับ4ข้อนะครับผมว่าก็น่าจะเป็นเหตุผลที่น่าจะเพียงพอในการประกอบในการตัดสินใจนะครับแล้วข้อเสียล่ะข้อเสียนะครับของที่ดินแปลงนี้นะครับเท่าที่ผมมองหานะตรงนี้ครับไฟถนนยังไม่มีนี่คือข้อเสียท่านผู้ชมอาจจะกังวลว่าเอ้าแล้วไฟถนนไม่มีแล้วมันเปลี่ยวหรือเปล่านะครับบอกตรงนะครับว่าตรงนี้ไม่เปลี่ยวเพราะว่าตรงนี้มันเป็นย่านชุมชนนะครับมีผู้คนอยู่อาศัยอยู่แล้วนะครับคะแนนที่อยู่ในใจผมนะครับผมให้นะ9คะแนนแล้วกันครับเพราะว่าเท่าที่ผมดูนะครับข้อเสียแทบไม่มีเลยนะแต่เนี่ยก็คือพยายามหาจนได้ครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมสบายใจว่ามันมีข้อเสียนะอะไรเงี้ยครับบางคนนะครับอาจจะพูดมาทุกอย่างดีหมดเลยแต่พอมาดูแล้วมันไม่ใช่นะครับแต่ว่าผมอยากให้ความมั่นใจนะครับแล้วก็อยากให้ความสบายใจกับท่านผู้ชมที่กำลังดูช่องผมอยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับซื้อที่ดินจากช่องผมแน่นอนครับท่านผู้ชมจะได้ที่ดินที่ตรงปกเลยไม่มีหมกเม็ดนะครับก็คือเป็นที่ที่สวยเลยแหละเพราะผมคัดมาประมาณนึงแล้วนะครับก่อนที่ผมจะรีวิวเนี่ยผมต้องคัดก่อนนะครับไม่ใช่ว่าที่ดินแปลงไหนก็จะลงช่องผมได้นะครับผมคัดมาประมาณนึงแล้วนะครับแล้วก็ซื้อได้ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับอันนี้คือผมการันตีเลยถ้าเกิดว่าซื้อที่ดินจากช่องของผมราคาที่ดินที่อยู่ในช่องของผมนะครับเป็นราคาที่เจ้าของเขาตั้งขายผมไม่ได้บวกเพิ่มแม้แต่แปลงเดียวทุกแปลงเลยนะผม confirm นะครับว่าทุกแปลงอันนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังดูช่องนี้อยู่นะครับสบายใจได้เลยนะครับว่าเป็นราคาที่เจ้าของเขาตั้งขายเลยท่านผู้ชมดูแล้วเป็นไงบ้างครับชอบไหมถ้าเกิดว่าชอบนะครับสามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยที่ขึ้นให้ตามนี้นะครับหรืออยากได้รายละเอียดนะครับก็สามารถกดดูรายละเอียดตรงใต้คลิปตรงนี้ได้เลยบางทีท่านผู้ชมอาจจะฟังผมไม่ทันเนาะผมอาจจะพูดเร็วไปนะครับก็สามารถอ่านตรงใต้คลิปได้นะครับดูคลิปนี้จบนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ